แต่ว่าวันนี้เรามีความคืบหน้าเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปใช่ไหมคะการบ้านของลูกอะมาขอข้อมูลของพ่อของแม่ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นพอลูกเอาการบ้านไปส่งคุณครูปรากฏว่านอกจากคุณครูจะให้คะแนนแล้วนะคะบริษัทประกันคุณผู้ชมขาโทรมาหาคุณพ่อคุณแม่เพื่อจะขายประกันแล้วก็ลักษณะของการออมเงินวันนี้ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าบริษัทประกันเนี่ยออกมายอมรับแล้วนะคะแต่ว่าเขายอมรับว่าอย่างไรติดตามใน
อ๋อครับ
Virtual Reporter Powered by AIS ห้า จี กับคุณแนทนิชาค่ะ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวดราม่าใหญ่โตค่ะ หลังจากมีผู้ปกครองออกมาแฉนะคะ ว่ามีบริษัทประกันแห่งหนึ่ง แฝงขายประกันมาในรูปแบบการให้การบ้านเด็ก โดยให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลลงไป หลังจากนั้นตัวแทนบริษัทก็โทรไปเสนอขายประกัน ล่าสุดมีผู้ปกครองที่เสียหายอีกรายหนึ่งนำคลิปเสียงนาทีพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารออกมาเผยแพร่ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน ลองไปฟังคลิปเสียงนี้ค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับเป็นสายคุณแม่น้องนะครับ
ค่ะ
ครับคุณแม่ผมโทรจากทางกรุงศรีที่เข้าไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนน้องนะครับที่น้องระบายสีอาชีพในฝันมาครับคุณแม่ทำงานหรือว่าอยู่ที่บ้านครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แม่อยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อคุณแม่น้องไปเรียนไหมครับคุณแม่วันนี้
วันนี้กำลังจะไปกรุงเทพกัน
อ๋อไปไปเที่ยวกันเหรอแม่
ค่ะกำลังจะไปขึ้นเครื่องเลยค่ะ
อ๋อ ไม่อ๋อครับได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรติดต่อไปใหม่นะแม่
ค่ะมี
เดินทางปลอดภัยนะครับ
มีอะไรเหรอคะ
อ๋อพอดีผมจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการออมให้กับเจ้าตัวเล็กอะครับแม่
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวโทรติดต่อใหม่เนาะ
ได้
นี่คือคลิปเสียงสนทนาระหว่างคุณนุชผู้ปกครองนักเรียนอนุบาลของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ กับพนักงานชายของธนาคารแห่งหนึ่ง โดยพนักงานแจ้งว่าได้เข้าไปทำกิจกรรมระบายสีอาชีพในฝัน ก่อนจะสอบถามความเป็นอยู่ของลูกของเธอ แล้วก็เสนอขายโครงการออมเงินให้กับเจ้าตัวเล็กทำให้คุณนุชรีบตัดบทเพราะมีธุระก่อนจะวางสายไปคลิปนี้เป็นหลักฐานยืนยันได้นะคะ ว่ามีกลุ่มคนที่แอบนำข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนและผู้ปกครองไปใช้ผ่านรูปแบบการให้ใบงานหรือการบ้านนักเรียนจริงค่ะ คุณนุชยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกของเธอทั้งสองคนได้การบ้านที่เป็นใบงานระบายสีอาชีพในฝัน แล้วก็มีการให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเธอกับสามีก็เลยกรอกไปคิดว่าไม่มีอะไร แต่ก็เอะใจว่าทำไมจะต้องมีการถามเรื่องรายได้ ฐานเงินเดือนของผู้ปกครองด้วยหลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ คุณนุชก็ได้รับโทรศัพท์จากพนักงานธนาคารก็รู้สึกแปลกใจ เพราะว่าเขารู้จักชื่อเล่นลูกของเธอด้วย จนพนักงานบอกว่าได้ข้อมูลมาจากการบ้านของเด็ก ก็เลยเริ่มนึกออกนะคะ คุณนุชบอกว่าตนเนี่ยยังมองในแง่ดีว่าคุณครูอาจจะไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ก็ได้ แต่ในฐานะผู้ปกครองยังมีความกังวลว่าข้อมูลส่วนตัวที่กรอกลงไปจะถูกนำไปใช้ตรงไหนอีกหรือไม่ และบริษัทประกันคิดได้อย่างไรที่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน คุณนุชบอกว่านี่คือพฤติกรรมที่ไร้จิตสำนึกมากค่ะ
ลูกสองคนเรียนอยู่ที่นี่เขาก็ได้มาเหมือนกันไอ้เขาก็ระบายสีอะไรให้ตามปกติพี่ก็มีหน้าที่กรอกกรอกให้เขาคือเราไม่ได้ใส่ใจเราก็นึกว่าเป็นการบ้านเด็กอะเนาะ
ได้ถามลูกไหมครับว่าเอ๊ะใบงานนี้มาจากใครเอาให้มาจากไหน
เขาก็มาจากครูอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นการบ้านอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็เลยพูดออกมาว่าเป็นบริษัทนี้อ๋อ ก็ก็เก็บไว้ในใจพอดีพอดีพาลูกไปเที่ยวที่กรุงเทพก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรเงี้ยค่ะจนกลับมาแล้วมามาเจอผู้ปกครองโพสต์กันนี่แหละ
ครับ มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ไม่ได้มองถึงคุณครูอะไรนะพี่พี่มองว่าคุณครูเขาก็เป็นเหยื่อเขาเขาก็คิดว่าเด็กอะอยากให้เด็กได้รางวัล
ได้สอบถามไปทางโรงเรียน
สอบถามไปแล้วครูเขาก็แสดงความเสียใจเหมือนกันที่
คุณครูบอกว่าไง
ก็ประมาณว่ารู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ยไอ้ผลประกาศเนี่ยมันยังไม่ออกอยู่แล้วเนาะสมมติว่ามันมีจริงอ่ะ
ครับ
เออแต่มันโทรมาก่อนไงเรื่องมันก็แตก
ล่าสุดหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ มีคำชี้แจงออกมาจากนายประจวบสิริพักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เปิดเผยบอกว่าจากการสอบถามข้อเท็จจริง พบว่าบุคคลดังกล่าวเป็นพนักงานที่อ้างตัวว่ามาจากธนาคารเข้าไปคุยกับหัวหน้าชั้นป หนึ่ง แถมยังเรียกชื่อครูถูกต้องด้วยนะคะทำทีว่าได้รับอนุญาตจากผู้บริหารของโรงเรียนทำให้หัวหน้าชั้นหลงเชื่อ เบื้องต้นได้มีการปรึกษากับฝ่ายกฎหมายเข้าไปแจ้งความเป็นหลักฐานว่าทางโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ขณะที่ล่าสุดทางบมจ.อาลีอันส์อยุธยาประกันชีวิตได้ออกเอกสารชี้แจงระบุว่าบุคคลที่กระทำการดังกล่าวเป็นตัวแทนที่มีสัญญากับบริษัทจริงขณะนี้บริษัทกำลังดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดหากพบว่าตัวแทนของบริษัทมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและดำเนินงานขายที่ขัดต่อหลักการทางจริยธรรมและข้อกำหนดของบริษัททางบริษัทจะมีมาตรการลงโทษอย่างเด็ดขาดต่อไปโดยบริษัทต้องขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอยืนยันว่าบริษัทไม่มีนโยบายในการได้มาซึ่งข้อมูลของผู้มุ่งหวังด้วยการใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Virtual Reporter Powered by AIS ห้า จี ค่ะ